สินค้าชิ้นนี้เป็นงานกำไลข้อมือ ตัวเรือนเป็นเงินแท้ 92.5% ชุบทองขาว ฝังด้วย CZ หรือว่าเพชรสวิสให้ ดีไซน์ด้านหน้าตรงกลางของกำไลจะมี CZ อยู่ 3 เม็ด ซึ่งสามารถเคลื่อนที่ได้ไปมานะคะ เราจะใช้ CZ ที่มีขนาดเม็ดละ 2 มิลลิเมตรค่ะ ดีไซน์กำไลด้านหน้ากว้างนะคะ จะมีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ 6.5 มิลลิเมตรและมีเส้นผ่าศูนย์กลางของกำไลอยู่ที่ประมาณ 6 เซนติเมตรค่ะ ดูของงานล็อกค่ะ เป็นงานล็อกที่ดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเป็นงานที่ล็อกง่ายและก็ล็อกแน่นมากด้วยค่ะ เป็นงานดีไซน์ที่เก๋ไก๋และก็ดูทันสมัยเรียบและก็ดูดีมีราคามากๆด้วยค่ะ ท่านใดที่สนใจงานดีไซน์แบบนี้ก็สามารถสั่งจองซื้อเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะ ในราคาเพียงชิ้นละ 1,900 บาทค่ะ